รับบทอะไรยังไง
ครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่วันนี้แบบสื่อมากันเยอะมากเลยแฟนคลับมากันเยอะมาก รู้สึกได้เลยว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นที่น่าจับตามองน่าสนใจสำหรับแฟนๆซีรีส์แน่นอนครับก็ส่วนตัวผมเนี่ยรับบทเป็นเชษครับ เขาให้บอกได้ไหมชื่ออะไรบอกได้แล้วเนาะมาถึงขั้นนี้แล้ว
บอกได้แล้วแหละ
ครับผม ตัวละครผมชื่อเชษครับแต่ว่าบทบาทจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามกันดีกว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการ spoil ไปทุกคนก็จะรู้กันหมด ค่อนข้างแบบ มีจุดพลิกนิดนึงฮะตัวละครครับ
ไม่ได้แปลว่ามันต้องมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ครับ
เป็น character ยังไงคะในเรื่อง
โอ้โห เดาจากนี่ดีกว่าเดาจากที่แต่งวันนี้เลยดีกว่า ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยครับ
คนดีใช่ไหมคะ
เป็นคนดีครับเป็นคนดี เป็นคนดีแล้วครับ
ซึ่งยังไงคะจากซีรีส์วายกระโดดมาเล่นซีรีส์ยูริ
ครับผม
ความแตกต่างความท้าทายยังไง
แตกต่างครับท้าทายไหมก็เป็นความรู้สึกใหม่ดีกว่าเพราะว่าตอนสมัยซีรีส์วายนะอันนั้นนะท้าทายจริงเพราะเราไม่เคยเล่นบทละคร ที่เราต้องเป็นตัวนำเรื่องแบบนั้นแล้วก็เป็นแบบซีรีส์วายด้วยเนาะก็คือแต่พอมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ยูริใช่ไหมฮะก็ ค่อนข้างจะกลับมาเป็นบทปกติที่เคยได้รับอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความแบบว่าแตกต่างมากบทอาจจะแตกต่างอาจจะไม่เคยได้รับบทนี้มาก่อนแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่าจะ มีปัญหาอะไรครับทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับราบรื่น
ขอถามความสัมพันธ์กับน้องไฮดี้สักนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อะไรยังไงเอ่ย
ครับ <laughs> นะคำถามนี้นี่มีที่มาไหมครับ
มีที่มาจากการไปช่วยน้องขายของเห็นมีโผล่ไปช่วยยังไงเอ่ย
อ๋อก็ไปช่วยน้องขายของครับเราก็รู้จักกับ พวกนางงามทุกคนจากตอนที่เราไปทำงานร่วมกับเขาแล้วทีเนี้ย
อ่า
วันนั้นก็เป็นวันที่น้องเขาไปขายของกันที่ตลาดนัดนะเราก็ ไปอุดหนุนไปช่วยอุดหนุนนะก็
อ่า
ไปช่วยเขาครับ
เออแต่เห็นว่าแก๊งเพื่อนเพื่อนของไฮดี้ก็แซวกันหมดเลย
<laughs> ก็ ครับผมก็ต้องแซวแหละครับว่าเราไปเราก็ไป พิเศษเนี่ยเป็นพิเศษ
อ่า
แล้วเราไปวันวาเลนไทน์พอดีไงตอนนั้น
อ่าเอาอะไรไปให้น้องเขาคะ
ก็ของขวัญเล็กๆ
อ่า
แต่เป็นของที่น้องเขาชอบแน่นอน รู้กัน
รู้กัน
เดี๋ยววันนี้ก็มีขายอยู่นะครับตลาด แต่เสร็จนี้ถ้าทันก็จะไปอยู่
เออ ตอนนี้ความสัมพันธ์เรากับไฮดี้คือยังไงเป็นพี่น้องหรือเป็นคนคุยกันสถานะยังไง
ก็ คุยกันไหมก็คุยอยู่ครับ <laughs> คุยอยู่ คุยกันอยู่คุยอยู่ครับ
อ่า สถานะเป็นคนคุย อืมถูกใจอะไรน้องเขาคะ
อะไรนะครับ
ถูกใจอะไรน้องเนี่ย
พี่ไปถามฝั่งน้องเขามาบ้างหรือยังครับ <laughs> ผมตอบเองหมดแล้วผมกลัวผมจะพูดอะไร
ยังไม่ได้เจอน้องเลย
อ๋อเดี๋ยวเจอก็จะถามใช่ไหมฮะ
ใช่
ถูกใจ อะไรนะครับ
เราไปปิ๊งเขาตรงไหน
ปิ๊งตรงไหนเลยเหรอครับ ตรงประเด็นเลย
เออ
<laughs> น้องเขาน่ารักครับก็ถ่ายงานด้วยกันตั้งแต่ก่อนไปถ่ายที่ภูเก็ตแล้วถ่ายภูเก็ตกลับมาก็ยังมีร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับน้องเขาน่ารักอ่ะ
อันนี้
การถ่ายแบบภูเก็ตนี่มันคือทำให้ spark กันเลยไหมคะ
จะตอบว่าไม่มันจะดูผิดจากสิ่งที่เห็นเนาะมันจะดูผิดจากข้อเท็จจริงที่เห็นกันก็ต้องมีบ้างครับมีบ้างแหละ
เป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่แบบว่า
มีอะไรละมีอะไรละ
ตั้งแต่แบบว่าคุยกันมาน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ารักครับ ไม่มีอะไรมากกว่าคำนั้นแล้ว
ความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นบ้างไหมตั้งแต่แบบได้พูดคุยกันมา
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คนเรารู้จักกันมานานมันก็ต้องมีความพัฒนา ขึ้นครับ
ไปซื้อไปอุดหนุนของบ่อยๆที่เป็น top spender เราเจอยังคะเนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นแฟนคลับเขา กระเป๋าหนักกัน
ถือว่าตอนนี้
สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ความสัมพันธ์คือ happy ลงตัว
happy ครับ happy ครับก็รอดูกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรต่อไปข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าเจอน้องก็ฝากถามน้องด้วยนะครับ
<laughs>
เราเป็นคนที่ไม่น่าถามที่สุด <laughs> สถานะเหรอครับ
ณตอนนี้อะณตอนนี้ก่อน
ถ้าตอนนี้นะคนรู้ใจคนรู้ใจ
เอาเมื่อกี้คนคุยอยู่เลย
ก็คนคุยที่รู้ใจ
มันจะขยับไปมากกว่าคนรู้ใจแบบ
<laughs> มากกว่าคนรู้ใจที่เป็นอะไรครับ
แฟนเฟิร์นอะไรแบบนี้
รอดูดีกว่ารอดูดีกว่าผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากอ่ะ รอดูดีกว่าครับ
เราคุยกับน้องเรื่องนี้นะหรือยังว่าแบบว่าการแบบ เปิดตัวเลยอย่างเงี้ย
เปิดตัวนี่แปลว่าคบกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยดีกว่าเราไม่ได้คุยว่าต้องเปิดตัวหรือเปิดอะไรไงก็ทุกวันนี้ก็คุยกันเป็นปกติ ครับผมทั่วไปทั่วไป